ไอ้ฟ้าลุงมองอะไรวะก็แค่เล่นคู่กันแค่เนี้ย ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะ เจอบุรุษรูปงาม
พูดดี
อยากจะเอ่ยคำขอบคุณ ที่ท่าน เมตตาการุณ จะนำตัวขึ้นทูลถวาย
ช่วยแม่หญิง ที่ถูกยามจะมอบแต่ความห่วงใย
ไปเถอะจ้าเดี๋ยวจะพาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์ฟ้างุ้มนะ
จ้ะ เล่นคู่กันแค่นี้มองอยู่ได้
จัดเตรียมพื้นที่ให้พร้อม โยงกษัตริย์ฟ้าอุ้มจะเสด็จมา เตรียมตัวให้พร้อมน้องพี่
เชิญเถิด
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอบใจทุกคนมาก ที่จัดเตรียมสถานที่ได้เพียบพร้อม ไว้คอยต้อนรับแขกต่างบ้านต่างเมือง ที่จะมายนโฉม ว่าที่พระมเหสีของข้าพเจ้าฟางุน
ขอเดชะทรงได้โปรดอาชญาโทษมีพ้นเกล้ายามนี้หม่อมฉันเจรประภามีเรื่องจะกราบทูลไปคะ
จะมีสิ่งใดกันเล่า
อันทหารหนุ่มสองผู้นั้นไล่ปล้ำหม่อมฉันมา แต่ทหารดีต่างเมืองช่วยเหลือเขาไว้เพคะ
สายคำกังฟู
เป็นคนบ้านนอกขอรับ
พระเจ้าค่ะ
เหิมเกิมเกินไปแล้วนะ ถึงแม้ว่านางจะเป็นเฉลยแต่ไม่สมควรจะเอานิสัยชีวิตจริงมาใช้แบบนี้
เออก็หม่อมฉันขอโทษพระเจ้าค่ะ
ถ้ามีครั้งต่อไปอีกเจ้าสองคนได้รับโทษหนักแน่
พระเจ้าค่ะ
มีแขกบ้านแขกเมืองต้องการชมบุญบารมีพระเจ้าค่ะ
คอยออกไปต้อนรับแขกบ้านต่างเมือง
เราเป็นชาวหงสาวดีได้ข่าววันนี้เข้ามาให้ชมบุญบารมีได้ก็เลยจะเข้ามา
มีอาวุธมาหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะพี่จ๋า
ถ้าหากไม่มีเชิญเข้าข้างในได้
ได้จ้ะ
มากันแค่นี้เหรอ
ไอ้เป้มึงมาด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหยุด
ชื่อหวาเชียว
ฮะ
พายาไอ้เหี้ยสลับกันแล้ว
ยังไงเนี่ย
มาชมเขาว่าที่นี่เขาไม่งาน เอ่ออะไรนะ
อ้าวพิเศษ
ชมบุญบารมี
นั่นแหละค่ะชมบุญบารมีค่ะ
เออ
เอออยากจะมาดูเจ้าหน่อยค่ะ
เจ้า
ค่ะ
เจ้าอยู่ด้านใน
ใครอยู่ข้างในนี่มากับเพื่อนค่ะ
นี่เพื่อนเหรอเนี่ย
这话这说吧，哎，谁嘞？说嘞说嘞说嘞，叫我啥吧哈的啥吧？
อันนี้ คืออะไรอ่ะ
เขามาจากประเทศจีนค่ะ
对吧？对，
อ๋อ
对吧？对，这我这这话的，他叫还叫啥哈的啥了？
อ๋อ เขา เขา ชักว่าวที่สนาม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไปเอแต่ว่าเอเซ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 
อ๋อ
เซ
มาจากไกลนำทางค่ะ
ได้ได้这啥吧？说吧，
อ๋อ มากับไกด์
说哎才说，
แล้วไกด์ไปไหนอ่ะ
ใช่ว่าแต่
เอ้ยไม่ใช่ไก่
เฮ้ย ไก่แล้ว
ใช่ว่า说
ไกด์ไกด์เขาพามาลงที่นี่เขาอ่ะให้มาดูเจ้าข้างในเนี่ยค่ะเขาก็เลยมาค่ะ
哎，ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า说ว่าใคร说的。